อาตมาเชื่อว่าบุญบารมีของพวกเราเนี่ย เพียงพอแล้วในการที่จะสามารถบรรลุธรรมในชาตินี้ มันเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะเอามาทำอย่างจริงจังเหมือนตอนที่เราเรียนชั้นประถมมัธยมจนกระทั่งเรามาทำงานจนกระทั่งเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสำเร็จทางโลกหรือเปล่า เรามาทำสำเร็จทางธรรมแต่เรามาเพียงช่วงสั้นๆกันเป็นส่วนใหญ่ อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่มีบุญบารมี แต่เราเนี่ยไม่มีเวลาให้ต่างหากและเราก็ยังไม่มีฉันทะกับเรื่องนี้อย่างจริงจังต่างหากนะ งั้นมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยพระบรมศาสดาบอกเลยทางสายเอกนี้ ถ้าเกิดเราได้ตั้งใจทำจริงๆแล้วนะอย่างเร็ว7วันอย่างช้าไม่เกิน7ปีนะพระพุทธองค์ทรงกล่าวตู่ไหม ไม่กล่าวนะ พระธรรมเป็นไงโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวแล้วก็ปัจจัตตังเวทิตโพเวนยูหิตินะก็คือเราจะเห็นได้จริงๆงั้นเราต้องเชื่อนี้ เราจะเอาหรือเปล่าเท่านั้นเองใช่ไหมมันอยู่ที่เรานะถ้าเกิดเราเนี่ยไม่เชื่อหรือเราไม่มั่นใจเราไม่อยากได้จริงๆนะงั้นสิ่งต่างๆเราเนี่ยพอเรามีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าก็ต้องกลับมาเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็เชื่อมั่นเลยว่ามาเจอพระธรรมจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกระโจนออกมาเหมือนคนในพุทธกาลที่แบบพอได้ยินเสียง ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยออกหาเลยทิ้งบ้านทิ้งเมืองทิ้งวัง <laughs> เขาไม่เอาแล้วไอ้ทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยเขาอยากได้อริยทรัพย์เขารอคอยมา เพราะเราเนี่ยไม่รักพระพุทธเจ้าระดับนั้นเนี่ยแหละเราเลยต้องมาเกิดใน 2,500 ปีหลังจากนั้นแต่ก็ดีนะถ้าเกิดเรารักน้อยไปกว่านั้นอีกเนี่ยเราอาจจะหลุดจาก 5,000 ปีนี้ไปอีกไม่รู้เท่าไหร่นะไม่ใช่ว่า 5,000 ปีนี้จบปุ๊บจะมีพระศรีอานมาเลยนะ มันยังอีกไกลเลยนะ อันนี้ก็ให้เราเนี่ยเข้าใจเลยว่า เรายังต้องพยายามในการที่จะ เขาเรียกว่าให้ใจ นะต้องมีใจรักในเรื่องนี้จริงๆถ้ายังไม่ให้ใจเนี่ยยังไม่มีใจรักเนี่ยไม่มีทางสำเร็จนะไอ้ตัวฉันทะเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก